สวัสดีค่ะพี่ขากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ พี่ขากับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะคะ พี่ๆขาพี่ๆคนใดคนไหนสนใจองค์ไหนยังไงนะจ๊ะพี่จ๋าหรือว่าภาพไม่ชัดยังไงนะ พี่สามารถโทรหาหนูหรือ add ไลน์นะพี่นะ 0840659180 จ้ะเบอร์โทรกับเบอร์ add ไลน์นะคะพี่ขาทางร้านใช้เบอร์เดียวกันนะคะ พี่มาค่ะพี่ วันนี้ได้เป็น กรอบนะคะ พี่เป็นกรอบรูปหลวงปู่ทิมจ้ะพี่นะคะแล้วจะมีตาปั๊มนะพี่นะ จะมียันหลวงปู่ทิมจ้ะพี่จ๋านะคะ พี่ดูความกรอบของกรอบรูปนะคะพี่ อันนี้แม่ค้าได้มาสภาพนี้พี่นะเนี่ยค่ะ สวยงามมาก ส่วนด้านหลังจะเป็นขุนแผนปู่ทิมนะพี่นะ ทั้งหมดมีทั้งหมด9องค์พี่นะนะคะ พี่จ๋ารายการนี้ให้ในราคาแบ่งปัน 1,300 บาทพี่นะคะ 1,300 บาทพี่มีทั้งหมด9องค์นะพี่อันนี้คุ้มมากพี่คุ้มจริงๆพี่นะคะ 1,300 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทพี่นะคะสำหรับขุนแผนหลวงปู่ทิมพี่นะน่าจะเป็นกรอบรูป เป็นรูปองค์ท่านนะพี่นะเนี่ยค่ะ สภาพก็จะเก่าๆสวยๆอย่างนี้พี่นะคะ 1,300 บาทจ้ะพี่ ส่วนรายการนี้พี่ขาอันนี้หนูไม่มั่นใจว่าเป็นสายคาดเอวของหลวงพ่ออะไรพี่นะคะ มีรอยจานนะพี่นะตรงตะกรุดจะมีรอยจานตะกรุดจะมีทั้งหมด3ดอกทั้ง3ดอกนี้จะมีรอยจานทุกดอกแต่แม่ค้าไม่ทราบหลวงพ่อ800 บาทจ้ะ อันนี้แม่ค้าไม่ทราบหลวงพ่อนะพี่ขานะคะ เป็นสายคาดเอวพี่จ๋าเป็นสายคาดเอวพร้อมตะกรุดเก่าๆนะถ้าเกิดพี่คนไหนสนใจแล้วภาพไม่ชัดพี่อะไรหาหนูนะ 0840659180 จ้ะ เบอร์โทรกับเบอร์ add ไลน์ใช้เบอร์เดียวกันนะพี่นะคะพี่จ๋าเส้นนี้800 บาทจ้ะไม่ทราบหลวงพ่อนะไม่ทราบหลวงพ่อพี่นะคะ800 บาทจ้ะส่วนรายการนี้จ้ะพี่เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ เดือยงูเหลือมพี่เดือยงูเหลือมนะ เป็นเดือยงูเหลือมพี่นะคะ700 บาทพี่นะคะ สภาพเก่าๆสวยๆจ้ะพี่นะคะ รายการนี้700 บาทนะพี่นะสำหรับเดือยงูเหลือมจ้ะส่วนรายการนี้พี่ เป็นตลับ กล่องไม้หลวงปู่ทิม เป็นตลับกล่องไม้สีผึ้งหลวงปู่ทิมด้านหน้าจะมีเหรียญหลวงปู่ทิมเจริญพรบนพี่เปิดมาด้านในพี่ มีพระหลายองค์มากเป็นสีผึ้งสีแดง เป็นสีผึ้งสีแดงมีพระหลายองค์มากพี่รายการนี้800 บาทพี่ รายการนี้800 บาทพี่ปลายทาง50 บาทพี่ภาพไม่ชัดพี่ไลน์พี่ 0840659180 จ้ะ นะคะพี่สภาพเก่าๆนะพี่นะสวยๆพี่ตามภาพเลยพี่นะคะ800 บาทพี่ ปลายทาง50 บาทพี่ส่วนรายการนี้จ้ะพี่ เป็นหนังเสือเป็นตะกรุดหนังเสือหลวงพ่อคงวังสับปะรดพี่ขอไว้ที่900 บาทพี่ เป็นตะกรุดหนังเสือหลวงพ่อคงวังสับปะรดนะคะพี่ สวยงามมากพี่รายการนี้900 บาทจ้ะส่วนรายการนี้พี่เป็นตะกรุดเก่าไม่ทราบที่เป็นเกลียวๆพี่700 บาทจ้ะ ตะกรุดเก่าเกลียวๆพี่นะ700 บาทพี่700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทพี่ภาพไม่ชัด add ไลน์นะส่วนรายการนี้พี่เป็นพระนปก ปู่ทิมพี่อันนี้600 บาทจ้ะนะคะ เขียนว่าปกปู่ทิมนะ3องค์นะพี่นะในกรอบพลาสติกมีเศษผ้าจีวร1ผืนพี่600 บาทจ้ะส่วนรายการนี้เป็นปั้นเหน่งพี่อันนี้700 บาทจ้ะไม่ทราบเนื้อนะ นะคะพี่ไม่ทราบเนื้อพี่นะคะ แล้วก็ไม่ทราบหลวงพ่อที่ใดปลุกเสกพี่นะนะคะ ได้แบบนี้พี่700 บาทจ้ะส่วนรายการนี้เป็นตะกรุดหลวงพ่อคงพี่วัดบางกระพร้อมมั้ง ถ้าจำไม่ผิดใช่พี่หลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมพี่รายการนี้700 บาทพี่มีห่วง2ห่วงนะ มีห่วง2ห่วงพี่นะคะ เป็นตะกรุดหลวงพ่อคง บางกระพร้อมพี่ มีพศบอกนะ2484พี่นะคะ2484พี่นะคะพี่จ๋า700 บาทพี่หุ่นจากหุ่นพยนต์ หุ่นพยนต์นี้500 บาทพี่นะนะคะ สภาพเก่าๆพี่นะคะสวยๆนะพี่ดูคราบความเก่านะ พี่จ๋า700 บาทจ้ะส่วนรายการนี้พี่เป็นแหวนพ่ออิ่มวัดหัวเขาพี่800 บาทจ้ะนะคะ สวยงามมากพี่นะคะ เป็นแหวนหลวงพ่ออิ่มพี่วัดหัวเขานะคะพี่ สวยงามมากนะพี่นะตามภาพพี่นะคะ800 บาทจ้ะส่วนรายการนี้พี่เป็นมีด ด้ามไม้ปอกไม้หลวงพ่อเดิมนะพี่นะมีรอยจานทั้งตรงปอกนะทั้งตรงปอกทั้งตรงด้ามพี่นะคะ รอยจานอักขระชัดเจนพี่ด้านในพี่จ๋านะคะเป็นมีดเขาเรียกว่ามีดจักรนารายณ์พี่นะ เป็นมีดกงจักรนารายณ์หลวงพ่อเดิมพี่นะคะจะมีอันนี้จะเป็นสันมีดนะพี่นะนะคะสวยงามมากพี่ นะคะพี่รอยจานอักขระชัดเจนนะพี่เป็นมีดของหลวงพ่อเดิมนะเขาเรียกว่ามีดจักรนารายณ์หลวงพ่อเดิมพี่นะคะ รายการนี้ขอไว้ที่ 1,500 บาทพี่รายการนี้ขอไว้ที่ 1,500 บาทนะพี่นะปลายทาง50 บาทพี่นะคะภาพไม่ชัดพี่อะไรขอภาพเพิ่มเติมจ้ะมีดกงจักรนารายณ์หลวงพ่อเดิม 1,500 บาทจ้ะส่วนรายการนี้พี่เป็นมีดสาลิกาหลวงพ่อเดิมความยาวนะจ๊ะพี่จ๋าอันนี้นะคะพี่ เป็นปอกไม้ไม่ใช่ขอโทษนะพี่เป็นด้ามงาไหมนะ2 นิ้วครึ่ง ทั้งปอกทั้งด้ามเป็นงาหมดพี่นะคะ ทั้งปอกทั้งด้ามเป็นงาหมดนะคะพี่ให้ดูนะพี่นะถ้าเกิดสนใจยังไงภาพไม่ชัดภาพเบลอไม่มั่นใจพี่ไลน์ขอภาพเพิ่มเติมพี่นะคะ พี่จ๋า 1,500 บาทพี่ เป็นมีดสาลิกาหลวงพ่อเดิมนะสวยงามมากพี่นะคะ 1,500 บาทจ้ะ 1,500 บาทพี่ปลายทาง50 บาทจ้ะพี่จ๋านะคะ สภาพเก่าๆนะพี่นะสวยๆพี่อย่างที่เห็นเลยจ้ะพี่นะคะ ตามภาพนะพี่นะตามภาพพี่นะคะเก่ามากพี่สวยงามมาก นะคะพี่เป็นด้ามงาพี่นะ นะคะ ทั้งเล่มพี่ทั้งเล่มเป็นงาหมดจ้ะพี่ ทั้งเล่มเป็นงาหมดนะพี่นะ 1,500 บาทพี่นะคะ ปลายทาง50 บาทพี่ดูความเก่าพี่สวยงามมากนะคะ ความยาว2นิ้วครึ่งนะความยาว2นิ้วครึ่งนะคะ 1,500 บาทจ้ะพี่จ๋าปิดตาหลวงพ่อทับวัดอนงพี่เนื้อไม่กระสิทธิ์นะ มีรอยจานพี่600บาทจ้ะ มีรอยจานจ้ะพี่นะคะ600บาทปลายทาง50บาทจ้ะส่วนรายการนี้พี่ เบี้ยแก้หลวงพ่อนุ่มวัดนางในพี่ พี่จ๋า700บาทพี่นะคะ หน่วงๆนะพี่นะเขย่าหน่วงๆหน่วงๆพี่เหมือนมีน้ำวิ่งพี่ หน่วงๆเหมือนมีน้ำวิ่งพี่700บาทจ้ะส่วนรายการนี้พี่ พระงั่งพี่ตัวเมียพี่700บาทพี่ตาแดงๆนะพี่นะ ตาแดงๆพี่นะคะ700บาทพี่700บาทจ้ะส่วนรายการนี้พี่ เป็นเหมือนพระหน้าปกพี่นะแต่หนูก็ไม่ทราบเนื้อพี่ไม่ทราบเนื้อไม่ทราบที่นะคะ พี่จ๋า600บาทจ้ะ ปกรายการนี้600บาทจ้ะพี่ส่วนรายการนี้เป็นพระร่วงรางปืนพี่ พระร่วงรางปืน700บาทจ้ะพี่นะคะ เป็นพระร่วงรางปืนนะคะพี่สภาพเก่าๆพี่สวยงามมากจ้ะพี่นะคะสวยงามจริงๆพี่นะคะ700บาทจ้ะพี่จ๋าพระท่ากระดานพี่ ท่ากระดานนี้700บาทนะคะ เป็นพระท่ากระดานพี่นะคะเป็นเนื้อสนิมแดงพี่ เป็นเนื้อสนิมแดงพี่ลงรักหน่อยๆพี่สวยงามมากพี่700บาทจ้ะ ส่วนรายการนี้พี่หลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกพี่นะคะ หลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตก700บาทพี่หลังยันนะคะ หลังยันนะพี่นะ700บาทพี่ปูเอี่ยมจ้ะ ปูเอี่ยมนี่600บาทนะพลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังพี่พลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังพี่นะคะปูเอี่ยมนะ600บาทพี่ปลายทาง50บาทจ้ะส่วนรายการนี้พี่จ๋าเป็นเหรียญไม่ทราบนะเขียนว่าวัดบางละหงนะพี่นะ วัดบางละหงนะแป๊บนึงนะพี่นะ แป๊บนึงนะจ๊ะพี่ นะคะพี่ เป็นเหรียญนะวัดบางละหงไม่ทราบหลวงพ่อพี่ไม่ทราบหลวงพ่อนะ600บาทจ้ะส่วนรายการนี้พี่จ๋าเป็นเหรียญกลมพ่อกลวยพี่สวยงามมาก700บาทจ้ะ หลังยันพี่นะคะ700บาทปลายทาง50บาทจ้ะปูไข่วัดเชิงเลนพี่ห่วงเชื่อมนะคะ รายการนี้500บาทพี่ปลายทาง50บาทนะหลวงพ่อแดงพี่ไม่ใช่หลวงพ่อทองสุขพี่หลังมีตะกรุด1ดอกนะ500บาทพี่ปลายทาง50บาทจ้าส่วนรายการนี้จ้ะพี่จ๋ารายการนี้จะเป็นปูทิมนะพี่นะเป็นปูทิมพี่นะคะ รายการนี้เหมือนตอกเลข9พี่นะอาราบิกไทยพี่นะคะ500บาทเช่นกันพี่ตะกรุดหลวงพ่อทวด หลวงพ่อทวดฝังตะกรุดทองคำพี่3ดอก600บาทพี่นะคะ เป็นหลวงพ่อทวดนะพี่นะฝังตะกรุด600บาทจ้ะพี่จ๋าพระกิ่งเก่าค่ะพี่นะคะไม่ทราบหลวงพ่อนะเนี่ยพี่นะคะพี่จ๋ารายการนี้นะ500บาทจ้ะอันนี้จะเป็นหลวงพ่อเงินพี่ หลวงพ่อเงินพี่สวยงามมากพี่สวยงามจริงๆองค์นี้นะ500บาทพี่นะคะ ตามภาพเลยนะพี่นะรายการนี้500บาทปลายทาง50บาทพี่รายการนี้เป็นรูปหล่อโบราณไม่ทราบที่พี่นะคะ 500 บาทพี่นะคะ ส่วนรายการนี้พี่ รูปหล่อหลวงพ่อคนมั้งคะพี่นะคะ500 บาทจ้ะ ปูสุกจะปูสุกนะคะ ปูสุกนี้600 บาทนะพี่นะด้านหลังมีรอยจานพี่นะคะตรงองค์พระหลวงปู่สุขจะเป็นเนื้อทองคำนะพี่นะเนื้อทองคำแต่ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าทองคำอะไรพี่นะ600 บาทจ้ะส่วนรายการนี้จะเป็นพ่อ พ่อกันนะพี่นะ พี่จ๋าพ่อกันนี่600 บาทนะพี่นะปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะสมเด็จพี่ไม่ทราบพิมพ์นะองค์นี้สวยงามมากนะคะ สมเด็จไม่ทราบพิมพ์องค์นี้สวยงามมากพี่500 บาทจ้ะส่วนรายการนี้เป็นเหรียญหล่อโบราณเก่าไม่รู้ที่พี่600 บาทจ้ะ600 บาทนะพี่นะปลายทาง50 บาทจ้ะ เหรียญหล่อโบราณพ่อป่อยพี่นะคะ สวยงามมากพี่500 บาทเช่นกันจ้ะ เหรียญหลวงพ่อพิบูลคานารักษ์นะพี่นะห่วงเชื่อมนะห่วงเชื่อม สภาพเก่าๆสวยๆพี่500 บาทจ้า กาลาแกะลาหูอมจันทร์หลวงพ่อน้อยพี่ด้านหลังเป็นหลังยันแบบนี้นะ พี่จ๋า600 บาทพี่ปลายทาง50 บาทจ้ะ หลวงปู่สุขเนื้อไม่กระสิทธิ์พี่รู้สึกจะเป็นพิมพ์2หน้าพี่600 บาทจ้ะนะคะ เป็นพิมพ์2หน้านะพี่นะ600 บาทจ้ะ ปิดตาหลังแบบพี่ ปิดตาหลังแบบนะ500 บาทจ้ะ เป็นอะไรนะ รูปหล่อสังกัจจายพี่หลังยันนะคะ500 บาทจ้าเหรียญหลวงปู่ทิมพี่อันนี้ 1,000 บาทนะ เป็นเหรียญเจริญพรบนล่างพี่นะนะคะ หลวงปู่ทิมพี่ 1,000 บาทจ้ะส่วนรายการนี้เป็นหูยานจ้ะพี่นะคะ เป็นหูยานนะพี่700 บาทพี่นะคะ เป็นพระหูยานนะนะคะ รายการนี้700 บาทพี่ปลายทาง50 บาทจ้ะโอเคนะคะคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าท่านใดคนไหนสนใจองค์ไหนยังไงและภาพไม่ชัดนะพี่สามารถโทรหาหนูหรือแอดไลน์พี่นะ0840659180จ้ะคุณลูกค้าก่อนคุณลูกค้าใหม่ที่น่ารักนะคะช่วยกดติดตามกดถูกใจให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะพี่ EP นี้มีแค่นี้นะคะสวัสดีจ้า